สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลา Fishing God เหมือนเดิมทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพกทุนมาเยอะหน่อยค่ะ เมื่อวานปังมากเฮงมากค่ะ ถูกหวย 3 ตัวตรง <laughs> อ่ะก็เลยเอากำไรจากตรงนั้นนะคะ มาเล่นยิงปลา bet สูงๆนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะโมเกินไปแล้วนะคะ ขออนุญาตไปที่ห้อง Expert เลยแล้วกันมา bet เท่าไหร่ดีทุกคนค่ะขออนุญาตเริ่มที่ bet สูงๆเลยแล้วกันนะคะ bet 8ไปเลยจ้าเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะอยากได้ตัวไหนกดเล็งยิงไปเลยค่ะปลาเล็กปลาน้อยได้หมดค่ะสำหรับใครที่ทุนได้น้อยนะคะ
That was awesome, bro.
กด bet ต่ำๆก่อนก็ได้ทุกคนอย่าเพิ่งมาเล่น bet สูงๆนะคะ ทุกคนค่ะเห็นไหมขนาดเรามี 4,000 อะเราหมดไป 500 แล้วอะถ้าเล่น bet สูงอะถ้ามันได้มันก็ได้เยอะนะคะ อยู่ที่ดวงล้วนๆเลยค่ะ
Dragon King Treasure.
วันเสียเรา ก็มีนะคะเราไม่ใช่จะได้อย่างเดียวอ่ะกระเป๋าสมบัติมาจ้าหมายเลข1ไปก่อนละกันโอ้โห 400
Golden Fortune Bag. Enjoy this bag of gold from the God of Prosperity.
อ่ะไปกันต่อเลยทุกคนมังกรมังกรมังกรทอง
The fortunes favor you, lucky one.
อ้าว 480 กดตั้งนานอ้าว กระเป๋าซ้ำรอบที่2อ่ะขอไปใบที่2เลยละกันโอ้โห
Golden Fortune Bag.
80 บาททุกคน
Congratulations, your fortune has arrived.
มันมีได้มีเสียนะคะทุกคนค่ะอย่าเพิ่งไปหัวร้อนอะไร กับมันนะคะวันเสียเราก็เสีย
All the wealth in the ocean belongs to you.
นะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดู
The fortunes favor you, lucky one.
เท่านั้นเองนะคะอ้าวมังกรไปอีก 800 ค่ะโอ้โหราชามังกรกระจาย3เบิ้ลนะคะเมื่อกี้เบิ้ลไป3รอบเลยอ่ะแมงกระพรุนจะได้มุ้ย
You can become a king now. You are rich.
เอาราชามังกรมาอีก80ทุกคนค่ะอ่ะใครอยากไป bet 10เลยแล้วกันมาแมงกะพรุน bet 10จะได้ไหมเอาฉลามโลมาโลมาฉลาม
See you again.
ปักเป้าโอ้โหปักเป้าทีเดียวทุกคน500เห็นไหมบางทีเรากดจนหมด500มันยังไม่ได้เลยค่ะมันแล้วแต่รอบแล้วแต่ดวงกันนะคะได้ทะเลเพลิงมาค่ะขอ100กระสุนเลยกี่นัดได้กี่นัดโอ้โห80ทุกคนไปฉลามก่อนเลยค่ะเอาได้ฉลามมา700จ้าอย่างตอระบาดตัวใหญ่ๆคือบอกออกมาเนี่ยอุ้ยขออนุญาตค่ะ <laughs> หลุดพูดอีสานค่ะขอโทษค่ะถ้าได้มังกรตอน
The fortunes favor you, lucky one.
เอา กำลังจะพูดเลยว่าถ้าได้มังกรตอนกระสุน ฟรีคือปังมากปังจริงทุกคนค่ะมาเอาราชามังกร
Dragon King Treasure. Congratulations!
อีก 300โอ้โหอีก500ทุกคนค่ะโอ้โหอีก300ได้อีกไหมโอ้โหขึ้นมา
You can become a king now.
5,100 แล้วโอ้โหเราขยับ bet ไป bet 20แล้วนะทุกคนไม่ทันบอกนะคะขยับไป bet 20แล้วนะ
You are rich.
bet ยี่แมงกะพรุนไฟฟ้า 2,400 ทุกคนค่ะเอ้าขึ้นมา 7,000 แล้วอย่าบอกนะวันนี้ฉันก็ปังไปอีกหนึ่งรอบทุกคนค่ะ
You win. I'll go.
อ่ะทะเลเพลิงของฉัน100ไหม100นัดไหม90ว่ะอ่ะมังกรไป
The fortunes favor you, lucky one.
โอ้ โหมังกร 1,200กับทะเลเพลิงกับกระสุนฟรีทุกคนเกินไปนะเกินไปนะบางทีอ่ะโอ้โห
See you again. You win. I'll go.
โอ้ไม่มีตัวใหญ่ออกมาเลย เอา โอ้โหทะเลเพลิงไปอีก 1,900 ค่ะทุกคนค่ะกระสุนฟรีได้มา 1,900 นะเอาเนี่ยมันคือปลาอะไรเนี่ยทุกคนได้มา800ด่านต่อไปทุกคนค่ะ มาค่ะฉลามเหมือนเดิมค่ะ เหมือนจะยากเลยว่ะฉลามเบ็ดยี่ เอา ฉลามเฮ้ย เอามา 1,700 โอ้โหไม่คุ้มว่ะ เอ้ย เอาให้ฉันก่อนอยู่กับฉันก่อน
That was a lucky shot.
เอาตัว ที่ 2,400 ทุกคนค่ะตัวที่3ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวขอไปต่ออีกสักนิดนะคะทุกคนค่ะกำไรมันยังไม่ฉ่ำเลยขอกำไรสักหมื่นดิ อ่ะเบส30เลยละกันทุกคน เป็น00แล้วจะได้ขึ้นหมื่นสักที หมดก็คือหมดนะคะ เงินเทวดาไม่เป็นไรค่ะ <laughs> แมงกระพรุนเบส30จะได้ไหม โอ้โหปักเป้า กระเป๋าเอา
Oh, golden fortune man.
กระเป๋าว่ะทุกคนไปค่ะเบอร์3
Wealth and prosperity belongs to you now.
อู้ ย 6,000โอ้โห
Dragon King Treasure.
เอาได้ปูปืนสวรรค์มาอีกทุกคนค่ะขออนุญาตไปต่อนะไปต่อนะไปต่อนะจ๊ะ ไปต่อนะ
All the wealth in the ocean belongs to you.
ขอกำไร 10,000 นะคะโอ้โห เอามาอีก 1,400 ทุกคนค่ะ 12,000 แล้วค่ะ 12,000 แล้วแม่จ๋าแม่จ๋าเกินไปนะ
You are rich.
เอา
You can become a king now.
มาอีก 2,000 อู้อะไรกันเนี่ย 14,000 แล้วแก
All the wealth in the ocean belongs to you.
ไวมากโอ้โห มาอีก 600 อุ้ยเบ็ด30มันฉ่ำแบบนี้นี่เองทุกคนค่ะปูปืนสว่านสักรอบดิได้ไหมจะได้ไหมขอตัวแจ็คพอตอีกสักรอบดิฉ่ำๆอีกสักรอบดิ ขออีกสักรอบดิโอ้โหเหลือ10,000 เดียวขออีกสักรอบดิฉ่ำๆมาดิสักตัวดิ สักตัวหน่อยสักตัวดีโอ้โหโลภมากลาภอย่าหายนะจ๊ะมีข้าวเหนียวอยู่ <laughs> เอ้ย เอ้ยเอา 1,500 ปักเป้า 1,500 เอามาอีก 1,600 ทุกคนคะ อะไร 12,000 แก เอาอีกสักนิดอีกสักนิดอีกสักนิด โลมา เอ้ย เอ้ย เอาได้แมงกะพรุนไฟฟ้าอยู่ทุกคนค่ะ โอ้ยจี๊ดเยอะอยู่จี๊ดเยอะอยู่จี๊ดเยอะอยู่ โอ้โห 1,300 มาขึ้นมา 14,000 โอ้อีกนิดนึงเอาอีกนิดนึง อีกนิดนึงได้ไหมขออีกนิดนึงได้ไหมอีกนิดนึงได้ไหม 1,500 ทุกคนมากำไรวันนี้ 14,000กำไร 10,300 กว่าบาทนะทุกคนค่ะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะจิ้มลิงก์ที่ใต้คลิปมาได้เลยนะคะอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์กันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ